อนุทิน ชาญวีรกูล หลังจากที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับ มาหมาดๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะอนุทินกลับแปลพรรคไปยืนข้างทักษิณ จากนี้ไปอนุทินต้องตัดสินใจเช่นกันนะว่าจะยืนข้างลุงป้อม หรือจะยืนข้างทักษิณ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรเกี่ยวข้องกับอนุทินชาญวีรกุลนะครับและจากนี้ไปนะครับหุ้นส่วนจะได้เห็นว่าการช่วงชิงอำนาจครั้งสำคัญกำลังเกิดขึ้น
ไทยยังมี140เสียงอยู่
ใช่
แล้วก็ยังมี แคนดิเดตอีก2คน
อืมอืม
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณสุทธิชัยเป็นผม
เออ
ผมก็ไม่คิดอะไร
ไม่คิด
โอ้ผมจะไปแย่งคุณอุ๊งอิ๊งได้ยังไงอะถ้าถึงเวลาเกิดมันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นผม จะบอกโอ๊ยคุณอุ๊งอิ๊งอย่าเป็นนะเดี๋ยวอาเป็นเอง เพราะอาเหมาะสมกว่าพูดอย่างนี้
ไม่ได้ ไม่ได้
หลานก็เอา กระเป๋าทุ่ม เปลี่ยนใส่หัวอาเลยทีมันไม่ได้หรอก
อ่า อ่า อ่าแต่ว่า
คือ ยึดกติกาดีที่สุด
ผมว่า เออตั้ง
ยึดกติกาดีที่สุดถามว่า ผมคิดผมว่า การที่ผมจะไปอยู่จุดไหนมันต้องมีความชอบธรรมก่อน
อืมอืม
อย่างวันนี้มาอยู่มหาดไทย
อืม
ถ้าท่านเอาตอนที่คุยกันคมนาคมก็ไม่ให้เป็นสาธารณสุขก็ไม่ให้เป็น และเป็นพรรคระดับสองมี70เสียง มันก็เหลือกระทรวงเดียว
คือ
ทุกอย่างมันมี logic หมดครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดี โยนอะไรมาแล้วเราก็งับหมดไม่ใช่ ไอ้ตรงตำแหน่งนายกก็เช่นกัน
อืม
มันก็ต้องดู
อืม
ใช่ไหมครับ วันนี้ถ้ามีอยู่70เสียงแล้วทะลึ่งไปเป็นนายกโดยที่มีพรรค140เสียงร่วมอยู่ด้วย
อืม อืมก็มาขอไง
ไปไหมคุณ คุณวิชัยจะเอาไหม ผมก็ไป
ไม่ขอคุณอุ้งอิงมาขอคุณอา ช่วยหน่อยเถอะคุณอาเป็นก่อนเถอะหนูยังไม่พร้อมเนี่ยแล้วยังไงหนูจะช่วยเนี่ยแล้วคุณพ่อก็บอกว่าเห็นด้วย ว่าไง
ผม ยังไม่คิดถึงตรงนั้นเลย
ไม่คิด
เพราะว่า ผม ยังเชื่อมั่นว่า
อืม
รัฐบาลนี้ยังไปได้อยู่
อืม
นะผมไม่ก้าวก่ายก้าวล่วงอะไรใครนะหมายว่า
อืม
รัฐบาลทุกคน
อืม
จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ เก่งบ้างไม่เก่งบ้างอะไรแล้วแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพ
อืมอืม
นะครับ ถ้าหัวหน้าพรรคทุกพรรค
อืม อืม
คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ยึดประโยชน์ประเทศเป็นหลัก
อืม
อันนี้นโยบายท่านผมสนับสนุนนโยบายผมท่านสนับสนุนมันก็ไปได้
อืม
เราคงเห็นนะครับว่าอนุทินชาญวีรกูลนะครับไปดีลกับทางฝั่งทักษิณยอมศิโรราบทักษิณ ไม่ขอแข่งขันเป็นนายกรัฐมนตรีหากเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนี่เราก็คงเห็นดีลที่1นะครับ ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่กระแสข่าวช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทับลาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปก.ไม่ว่าจะเป็นชุด เรื่องของโอลิมปิก นะครับมุ่งทำการโจมตีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นสำคัญ นะครับ เพราะเป็นคนยื่นเอาผิดเศรษฐาทวีสินและกำลังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับหลังจากที่อนุทินชาญวีรกูลขอบ่ายนะครับไปยอมซีโรราบให้กับทางฝั่งทักษิณ บางคนตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้น นะครับจากกรณีที่กลุ่ม 40 สวนะครับไปยื่นซึ่งทักษิณก็รู้แล้วว่าเป็นคนบ้านป่า ประกาศ นะที่จะเล่นงานบ้านป่าว่าการเมืองมันรู้หมดใครเป็นคนทำ <coughs> ลุงป้อมก็เลยเป็นเป้าหมายเรื่องของทับลานเรื่องของสปก.เรื่องของปุ๋ย เรื่องของชุด นะครับ นักกีฬาโอลิมปิกจึงโผล่ขึ้นมานะครับการโผล่ขึ้นมาครั้งนี้ มีเจตนาที่สำคัญ นะครับชุดที่โผล่ขึ้นมาครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาโอลิมปิกซึ่งมีประธานเป็นลุงป้อม นะครับที่บอกว่าชุดเชยไม่ดีไม่เหมาะทั้งที่มีการแต่งตามอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศในการพิธีที่สำคัญ 2. เรื่องของทับลาน ไปไปมามาไล่ไปไล่มาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสปก.ที่เป็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคือพรรคพลังประชารัฐ นะครับ 3. นะครับที่เกี่ยวข้องกับปุ๋ย นะฮะปุ๋ยคนละครึ่ง ปรากฏว่า พรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเอาไปโจมตีกลางสภาและขัดขวางกรณีดังกล่าว นะครับและสุดท้ายอนุทินชาญวีรกุลก็ไปโผล่อยู่กับ ทักษิณชินวัตร สิ่งเหล่านี้ก็เป็นคำตอบนะครับก่อนหน้านั้นอนุทินก็ปฏิเสธนะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่ ร่วมแข่งขันถ้าเศรษฐาทวีสินนะพ้นจากตำแหน่งซึ่ง การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากพรรคอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกลเมื่อก้าวไกลตั้งไม่ได้มาเป็นเพื่อไทยเพื่อไทยตั้งได้ก็ตั้งไปจากคิวต่อไปเพื่อไทยจบก็ต้องเป็น พรรค ภูมิใจไทยนะครับอันดับที่3จากภูมิใจไทยภูมิใจไทยบายไม่ยอมตั้งก็จะเป็นของพลังประชารัฐ ปรากฏว่าลุงป้อมขยับนะฮะโดยมีธรรมนัสให้การสนับสนุนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดเรื่องนี้ทั้งชุด นะครับ นักกีฬาโอลิมปิกที่ลุงป้อมเป็นประธาน 2 เรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง 3 เรื่องของทับลาน นะครับเป็นต้นนะเป็นต้นก็ถล่มลุงป้อมนะครับเอาคืน หลังจากที่ทักษิณก็ประกาศว่ารู้ว่าใครเป็นคนทำเรื่องของบ้านป่า เกมการเมืองจากนี้ไปนะครับจับตามองให้ดีครับพลเอกประวิตรประกาศสู้ นะครับเพื่อที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ นะครับในขณะที่ฝั่งทักษิณตอนนี้ก็บอกว่าจะมีการชูชัยเกษม ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอ้างว่าอุ๊งอิ๊งยังไม่มีความพร้อมเพียงพอที่เป็นนายกรัฐมนตรีเสี่ยอนุทิน ชาญวีรกุล หลังจากที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะครับ มาหมาดๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะอนุทินกลับแปลพรรคไปยืนข้างทักษิณ จากนี้ไปอนุทินต้องตัดสินใจเช่นกันนะว่าจะยืนข้างลุงป้อม หรือจะยืนข้างทักษิณแต่ในสภาที่ผ่านมาภูมิใจไทยหันไปสนับสนุนเพื่อไทยเล่นงานพรรคของลุงป้อมคือเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่ง นะครับถ้าเป็นเช่นนั้นจริง อนุทินยืนยันจะไปอยู่ข้างซ้ายจริงจะไม่ยืนอยู่ข้างขวาอีกต่อไป เป็นอย่างไร และ สิ่งที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้กัน ระหว่างลุงป้อม กับทักษิณ แบบเปิดหน้าเปิดตาเพื่อชิงอำนาจ การเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุขภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน มีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน ร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
Let's get started.